นะคะ กับบทเพลงที่มีชื่อว่า รวยแล้วลืมค่ะ
เน้นน้อย
ดวงอาทิตย์ยังรู้ดับลับลาโลก นกรู้โบกบินกลับรังหวังสุขี ดาวยังอยู่ไม่คู่ฟ้าทุกราตรี ต่างความดีที่อยู่ยงคงกระพัน เกิดจากดินอย่าลืมดินที่ตนเกิด แม้รวยเลิศสมใจได้ดังฝัน ก็เป็นแค่ความสุขเพียงชั่ววัน รุ่งเรืองพลันก็มีวันร่วงโรย
โอ้ยจำกันไม่ได้ รักกันจะเป็นจะตายจำกันไม่ได้ใช่ไหม หัวใจเราต้องเจ็บชาพาใครมายืนอยู่ข้างกาย กลับมาวันนี้รวยใหญ่ไม่ทักไม่ทายกันบ้าง โอ้ยคิดไปแล้วกลุ่มทุ่มเทความรักหมดใจแล้วทำไม่ต้องผิดหวัง เหมือนคนไม่รู้จักกันทำลืมกันมันเจ็บเสียจัง ส่งเธอให้ถึงริมฝั่งยังคิดจะไป ใจแหลกเป็นผง รวยแล้วทำไมมอง แหวนเพชรทองเต็มกาย ลืมแล้วหรือว่าใครที่คอยห่วงใย คอยเสริมคอยส่ง รวยแล้วมาแยกวง ลืมคนบ้านหน้าป่าดง ลืมสาวรำวงไม่หลงสาวสตริง โอ้ยนี่ยายน้ำเน่า พูดไปก็เรื่องจะยาวเพราะเรามันแค่ผู้หญิง ถึงเธอไม่รักไม่แค่โดนลอยแพ้ยังอยากท้วงติง สิ่งเดียวให้รู้ตัวบางบางครั้งรุ่งเรืองก็อาจร่วงลง เน้น เน้นน้อย เน้นน้อยจำออยได้ไหมอ่ะ โอ้ยนิยายน้ำเน่าพูดไปกลัวเรื่องจะยากเพราะเรามันแค่ผู้หญิงถึงเธอไม่รักไม่แค่โดนลอยแพยังอยากท้วงติงสิ่งเดียวให้รู้ตัวบางบางครั้งรุ่งเรืองก็อาจร่วงลง
น้องออยคนเดิม
แหมเราก็ลุ้นว่าใครจะไปเป็นนักร้องนำวันนี้น้องออยมาอีกแล้ว
วันนี้ น้องออยเป็นยังไงบ้างถามแบบตรงๆเลยว่าหนักใจไหม
ถ้าถามตรงๆก็ต้องตอบตรงๆ
ค่ะ
เพราะว่าวันนี้ไม่หนักใจเลยค่ะเพราะว่าพวกเรามาในวันนี้นี่ กำลังใจพวกเราเต็มร้อยดูจากกองเชียร์ของพวกเรานะคะตอนนี้สู้สุดใจขาดเลย นะคะแล้วก็ แค่นี้ยังไม่หมดค่ะยังเหลือท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านพ่อแม่พี่น้องชาวอำเภอบัวใหญ่ที่อยากจะมาเหลือเกินแต่ว่าไม่มีโอกาสได้มาวันนี้แล้วก็พวกเรามานี่อย่างตัวหนูน้องออยเองมาเพื่อที่จะมาร้องเพลงเท่านั้นแดนเซอร์ของเรามาเพื่อที่จะมาเต้นสร้างสีสันให้กับเวทีแล้วก็นักดนตรีของเรานี่มาเพื่อที่จะเล่นดนตรีและทุกๆคนในวงของเรานี้ มาในวันนี้เพื่อที่จะมาสร้างสีสันสร้างผลงานดีๆให้กับท่านผู้ชมได้รับชมกัน
โอ้โห
บอกเลยนะว่าตอนนี้บัวใหญ่นะคะ ได้คะแนนแบบว่าใจที่ผู้ชมทุกคนนี่รักเนี่ยเอาไปหมดทั้งประเทศไทยแล้ว
นะคะขอบคุณน้องออย
ขอบคุณน้องออย
โหแหมน้องบัวใหญ่เขาชื่อเขาก็บอกอยู่แล้วในทางด้านการเต้นพี่เขาเต้นได้แบบว่า
เจ้าแม่เพลงเร็ว
เจ้าแม่เพลงเร็วเซ็กซี่สุด
ๆไม่ใช่เฉพาะผู้หญิงที่เต้นเซ็กซี่ได้ผู้ชาย
เขาก็เซ็กซี่ได้เหมือนกัน
ผู้ชายจริงอะ
จริง
มีป่ะมีป่ะเอามา
แนะนำตัว
สวัสดีครับ
เอาใหม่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 แหมเมื่อกี้ร้องจับไม่เอาใหม่เอาใหม่แนะนำตัวค่ะ
ตัว
กลับผมนายหัตถชัยอยู่ชื่นอยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อายุ 12 ปี อายุ 14 ปีครับเอ้ย 16 ปีครับ
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่อยู่ชั้นอะไร
อยู่ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 4 อายุ 16 ปีครับ มีญาติพี่น้องอยู่ 10 คน
คนโตอายุเท่าไหร่คะ
15 ครับ
อายุ 16 พี่คนโตอายุเท่าไหร่ 15 จริงๆอะพี่คนโตอายุเท่าไหร่
พี่คนโตอายุ 21 ครับ
โอ้โหไม่ได้พักได้ผ่อนเลยเนาะ เดี๋ยวให้น้องเนน้อยนะคะเขาเต้นเซ็กซี่เซ็กซี่เมื่อกี้เห็นแล้วใช่ไหมคะว่าน้องเขาเซ็กซี่ขนาดไหน
ผู้ชายก็เซ็กซี่ได้ใน
ได้พี่จะอดใจไหวหรือเปล่า
อ้าว
มาค่ะ
โอ้ยโอ้โห
ทุ่มเทนะเนี่ย เอาละค่ะก็ต้องขอบคุณนะคะโรงเรียนบัวใหญ่ค่ะ